เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมมาเจอเกมเกมหนึ่งครับ <laughs> เอาละครับกราบนะครับผมกราบงามๆนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในการ วรกชน วรกชแนล นะครับผมในวันนี้นะครับไอจะมารีวิวเกมในโทรศัพท์นะจ๊ะชื่อเกมชื่อว่า Valiant Force นะครับผมมันเกมโทรศัพท์ที่ตอนนี้นี่ค่อนข้างน่าจะมาแรงหน่อยนึงครับผมก็เดี๋ยวเนื้อเกมจะเป็นยังไงนะครับผมผมก็ยังไม่เคยดูมาจากที่ไหนด้วยนะครับเนื้อเกมจะเป็นไงเราไปดูพร้อมๆกันครับผม ออกมา โอ้สังหารเลยใช่ไหมโอ้โหไอปีศาจชั่วโถ่เอ้ย อันนี้คืออะไรฮะวีรบุรุษใช่ไหม อย่างไรก็ตามผู้กล้าทั้งสามได้แฝงตัวมาร่วมงานในวันนั้นด้วยเช่นกันวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ไร้เทียมทานได้เข้าจู่โจมอย่างรุนแรงจนเจ้าของร่างปริศนาต้องล่าถอยไปในขณะที่ผู้กล้ากำลังไล่ตามลีออนอ๋อลีออนคือชื่อใช่ไหมซึ่งต้องการแสดงความสามารถ โอเคคือ คือตกลงดูรวมๆแล้วเนี่ยแบบมีเสน่ห์เลย โอเคเกมมาแล้วเกม start อ่าโอเคเราเข้ามาที่อยู่ในหน้าเกมกันแล้วนะจ๊ะ อ๋อนี่คืออะไรอ่ะผู้กล้ามาเจอแล้วใช่ไหม คิดว่าพวกข้าจะปล่อย ให้จอมปีศาจอย่างเจ้าหนีไปง่ายๆงั้นเหรอ ก็ไป บอกข้ามาซะว่าใครที่เป็นเจ้านายของเจ้าแล้วข้าจะเมตตาไม่ทรมานเจ้าและ ปิดชีพเจ้าอย่างรวดเร็วอ๋อรวดเร็วด้วยนะเคนเป็นคนพูดฮะบลีบลาวบลันเทอร์ เจ้าพวกโง่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งพลังความมืดไปได้ไม่ช้าความเร็วจะกลืนกินพวกเจ้าทุกคน อ่าฮะเคลียร่าใช่ไหมเคลียร่า ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะมา เจรจากับพวกปีศาจอย่างนิ่งนอนใจเราอาจรู้อาจ เราไม่อาจรู้เลยใช่ไหมโอ้ ภาษาไทยกูเป็นอะไรเนี่ย โอเค อุ้ยจอ ลดเสียงเกมหน่อยนะคะ เอาละถึงตาข้าบ้างนะลีออนพูดฮะ แต่รูปฮีโร่และลากลากใช่ไหมลากฮะโอเคลากใส่ โอเคแล้วไงต่อขึ้นไปเดี๋ยวช้าก่อนเจ้าไปฆ่าพ่อเจ้าแล้วเจ้าไปฆ่าพ่อข้า ผมโอเคกดไป อ๋อขึ้นมาตามด้วยใช่ไหมเกียร่าพวกเธอควรย้ายตำแหน่งเพื่อประสานโอเคกับข้านะ ข้าเข้าใจแล้วข้าจัดรูปทับเดิมอ่ะ การผสม การประสานออร่าเป็นหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญมากในการต่อสู้เลื่อนเคียร่าไปยังรัศมีเคียร่าโอเคเลื่อนไปใช่ไหม เลื่อนไปแล้วนะ โอ้เอฟเฟกต์เกมแบบสุดยอดมากฮะ ฟ้าแบบหกสิบ เอฟ พี เอส แบบโอ้สุดยอด น้อยแคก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 ต้องทำให้เหมือนได้ไหมต้องทำให้เหมือนได้ใช่ไหม น้อย พวกปีศาจพวกมันช่างแข็งแกร่งจริงๆแล้วก็ต้องทำอย่างนี้อีกเหมือนอีกใช่ไหม โอเคนี่เจ้าถ้ายังไม่ถอยถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็อันนี้คือปีศาจใช่ไหมเฟลแฟรยาแฟย่า รีบสลับตำแหน่งกับข้าเดี๋ยวนี้แล้วเข้าสิ สลับตำแหน่งนะแต่ฮีโร่ลากมาโอเคเพื่อการย้ายตำแหน่งฮะ ไปไป ย้ายตำแหน่งกันฮะ อ๋อถ้ายังไม่อยากตายใช่ไหมแฟย่านี่ฝั่งเราฮะเจ้าถอยไปก่อนแล้วดูข้าให้ดีล่ะอ่าจะโชว์เมฟใช่ไหมล่ะแฟย่าจะโชว์เมฟใช่ไหมล่ะ แต่ที่โลฮีโร่และลากไปยังตำแหน่งที่อ๋อที่ต้องการโจมตีใช่ไหมอ่ากูต้องการโจมตีตัวนี้แหละ นี่เอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ค่ะ เจ้าปีศาจจั่ว <laughs> เจ้าจงรับผลกรรมของเจ้าไปซะอ่าพูดแบบพระเอกไง แต่รูปฮีโร่ของเจ้าและลากไปยังตำแหน่งของศัตรูที่ต้องการโจมตีตัวนี้ตัวตรงอันนี้ตัวไกลครับผมตัวนี้ตัวธนูฮะแต่จ้า อัพอัพ เราต้องทำให้เหมือนอีกแล้วใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าทำอะไรกันน่ะเกาให้ข้างั้นเหรอเอาเอาอีกแล้วเหรอฮ่าฮ่าฮึม เจ้านักธนูเจ้ารู้สึกยังไงกันน่ะที่อ่อนด้อยซะขนาดนี้ <laughs> หน่อยแน่ มันต้องมีบาเรียเวทแน่ๆเลยเคียร่าข้าต้องฝากความหวังไว้ที่เจ้าแล้วล่ะ อย่าให้ข้าอ่อนข้อมันเด็ดขาดเลยนะอย่าอ่อนข้อใช่ไหมอย่าอ่อนข้อใช่ปะได้ หืมทำไมพูดอย่างกับข้าจะออมือให้มันอย่างนั้นล่ะอ๋อเก่งด้วยนะคะ <laughs> อ่าไป ลุยฮะเคียร่าแต่ที่เคียร่าเพื่อดูเวทมนต์ของเธออาแต่ อ๋อนี่ไงไหม ready ครับผมพร้อมฮะโอเคลากมาใส่เลยโอเคตุ้ม
絶望を見せてやろう。
デビトーブティカタト。
นะโอ้ยโอ้สี่หมื่นกว่าเลยล่ะ ข้าจะให้พวกเจ้า ได้หลงในชัยชนะไปก่อนแต่ถึงเจ้าจะพยายามแค่ไหนมันก็ไม่มีความหมายหรอกเมื่อไหร่เธอผู้นั้นกลับมาโลกจะเต็มไปด้วยเลือดและความโกลาหล ใช่ไหม อยากเจอจริงๆเลย โอ้ยดู
ちょろいもんだね。
ร่องมันช่างใหญ่ซะเกิน ไปถึงร่องหน้าผากนะ เราต้องทำให้เหมือนอีกแล้วใช่ไหม ลีออนในที่สุดข้าก็ได้พบท่าน ฮะ เทอาไม่เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่เอือก <laughs> ลีออนสำลักออกมาเป็นเลือดแล้วก็ทรุดลงอ้าวทำไมอ่ะ เห็นนมใช่ไหม <laughs> ไม่นะลีออนฟื้นสิเจ้าต้องฟื้นมาดูสีหน้ามันสิไม่แบบไม่ ไม่ ไม่แบบไม่สงสารจริงๆเลย นี่เธอคนรับใช้เร็วเข้ารีบพาเขาไปจากตรงนี้ที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเธอทั้งคู่นะ อ่า โอเคได้เวลาโหลดเกมค่ะ เวลานี้ก็หายแล้วน้ำหมด
โอ๊ยตายแล้ว
<coughs> น้ำ น้ำใช่ไหมขอบคุณครับ อ่าสดชื่นจริงๆเลยองค์หญิงทำทำไมท่านถึงสวมชุดของ สาวใช้ล่ะ อ๋อพอดีข้าไม่มีตังค์นะ โจ อย่าเรียกข้าว่าองค์หญิงเรากำลังตกอยู่ในอันตรายเราจึงจำเป็นต้องปลอมตัวมาแบบอ๋อคือคือแบบบังหน้าไว้ใช่ไหม ข้าไม่รู้อะไรบ้างเลย ข้าไม่รู้อะไรอีกแล้วทุกๆคน ถ้าไม่ล้มตายก็หายตัวไปหมดเออแล้วก็ตัวสั่นใช่ไหมดิ๊ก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 โอ้ถ้าตัวสั่นนี่ไอ้นั่นต้องสั่นแน่นอนเลยหมายถึงผมนะ นี่ลีออน จากที่ข้ารู้จากเจ้ามาทั้งชีวิตเจ้าน่ะเป็นคนเดียวที่ข้าสามารถเชื่อใจได้ มันต้องโดนแน่นอนเลยข้าขอให้คำมั่นกับเจ้าไว้เลยนะ ว่าข้าจะไม่มีวันหยุดพักจนกว่าชีวิตของเจ้าจะพ้นอันตรายแต่เราต้องเร่งเดินทางไปจากที่นี่แล้วล่ะ อ่าเป็นการเนื้อเรื่องครับผม ขอบใจมากนะลีนี เอ่อ ลีออนใช่ไหมลีออนนะ ลีออนกับเทอาครับผมแต่ตอนนี้พวกเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสียก่อนถ้าจะเอาตัวรอดในดินแดนภายนอกได้โอเคเราจะต้องฝึกใช่ไหม ความเลือดร้อนของข้าเกือบทำให้ตัวข้าเองต้องเสียชีวิตข้าจะไม่พลาดแบบนี้อีกแล้ว และจำฟังและจะฟังคำแนะนำจากเจ้าโอเค เราได้รับบทเป็นรีออนหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อเราเป็นเราเป็นเทอาฮะ เพิ่มเทอาเข้าร่วมทีมของคุณก่อนจะออกเดินทางใช่ไหมได้เลยค่ะ อ่ะไปที่ ไปที่ทีมฮะ โอเคหลังจากนั้นครับผม ยินดีต้อนรับสู่โหมดจัดทีมนะ คุณสามารถจัดทีมได้เลยโอเคครับจัดไป เริ่มจากแตะ ที อาร์ โอเคครับแตะ ที อาร์ แล้วก็เลือกวางใช่ไหมได้ โอเคครับจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เนื้อเรื่องอ๋อมันมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผม เมื่อเคลียร์ด่านทั้งหมด ตอนได้สำเร็จ จะเป็นการปลดล็อกตอนต่อไปนะครับก็ ติดตามนะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้เกมนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมโหลดมาเลยฮะโหลดมาเล่นเลยนะฮะ โหลดเลยนะครับผมเกมนะครับผมก็โหลดกันมาเยอะๆนะครับผม Valiant Force นะฮะสำหรับคนที่ต้องการเล่นนะครับผมก็เกมนี้เลยนะครับผมว่าเนื้อเรื่องนี้น่าจะสนุกผมไปโหลดกันเล่นเยอะๆนะครับรองรับสำหรับเอ่อทุกทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับผมก็ไปเล่นกันได้นะจ๊ะเอาไว้เจอกันในเกมครับผม หมดเนื้อเรื่องนี้แบบน่าสนใจมากเลยอยากเล่นอ่ะทำไงดีเนาะ